ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ ช่องก็ป้ะป๊าไงนะครับ ก็มาสองช่องครับวันนี้ ก็มารับชม ขบวน 38 นะครับ ก็น่าจะใกล้สว่าง นะครับ ก็เป็นการเข้าเวรของป้าป๊านะครับ FC ท่านใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับป้าป๊าด้วยครับ มารับชมขบวน 32 นะครับ ครับ ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวน 38 นะครับ ก็ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ป้าป๊าด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ กับบรรยากาศ นะครับใกล้สว่าง ที่สถานี สวัสดีครับ